สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พร้อมกับกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการดีๆ อย่างคนอ่านข่าวนะคะ จุรินทร์แจงสต็อกหน้ากากอนามัย 200 ล้านชิ้น หมายถึงวัตถุดิบ ไม่ใช่ตัวหน้ากาก เมื่อวันที่ 30 มีนาคม นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวถึงการบริหารจัดการหน้ากากอนามัย ว่าหลังจากการจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการโควิด -19 ขึ้นมา ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ศูนย์ก็จะเป็นผู้ที่ดำเนินการรับผิดชอบ โดยตั้งแต่วันนี้วันที่ 30 มีนาคม จะเปลี่ยนระบบ โดยให้กระทรวงสาธารณสุข บริหารจัดการหน้ากากอนามัย ให้กับโรงพยาบาลทุกระดับ ทั้งภาครัฐและเอกชน ส่วนกรมการค้าภายในเคยบริหารจัดการส่งไปยังร้านขายยา ร้านสะดวกซื้อนั้น เปลี่ยนไปให้มหาดไทยเป็นผู้บริหาร เนื่องจากปัจจุบันผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บัญชาการแก้ไขปัญหาโควิดในระดับจังหวัด จึงควรมีหน้ากากอนามัยไปบริหารจัดการด้วย ดังนั้นจากนี้ไป ก้อนที่ 2 ที่จากกระทรวงพาณิชย์จะส่งไปให้กระทรวงมหาดไทยกระจายไปทุกจังหวัดโดยตรง เพื่อให้ผู้ว่าในพื้นที่สามารถใช้ดุลพินิจได้ว่าจะกระจายไปให้กลุ่มเสี่ยงที่ไหนอย่างไรบ้าง และจะเหลือให้จำหน่ายในร้านที่ไหนอย่างไรบ้าง ตามความเหมาะสม ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บัญชาการที่รับผิดชอบทั้งจังหวัด จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ภายใต้ข้อจำกัดกำลังการผลิต 2.2 ถึง 2.3 ล้านชิ้น โดยประมาณ เช่นเดิม นายจุรินทร์กล่าว นายจุรินทร์ยังได้กล่าวถึงประเด็นที่ตนเคยระบุถึงสต็อกหน้ากากอนามัย 200 ล้านชิ้น และมีคำถามว่าหายไปไหน จึงขอชี้แจงว่า หมายถึงมีวัตถุดิบใช้ในการผลิตได้ 200 ล้านชิ้น ไม่ได้แปลว่ามีหน้ากากอนามัยกองอยู่ 200 ล้านชิ้น แล้วหายไป และเมื่อผลิตแล้วก็จะออกไปเข้าสู่ระบบตามปกติ